ก็อย่างที่บอกแหละก็เอาอยาี้แล้วกันก็ขอพูดสั้นๆแล้วกันก่อนที่จะเล่นเกมกันนะครับก็ตัดสินใจแล้วแหละเดี๋ยวจะรอรอถแถลงการอย่างเป็นทางการก่อนแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับพี่เปาบอกก่อนเลยว่าก็นั่นแหละก็ มึงก็คงดาวไม่ยากหรอกมันจะเกิดอะไรขึ้นอะประมาณนั้นอืมประมาณนั้นนะครับรายบุคคลนะครับรายบุคคลนะครับไม่ได้พี่ไม่เคยเหมารวมนะครับพี่ไม่เคยเหมารวมพี่ไม่เคยเหมารวมใครนะครับน้องๆทุกคนยังน่ารักกับพี่เสมอนะครับไม่ได้เหมารวมนะครับถ้าถ้าถ้าจะยกเลิกก็ยกเลิกแค่รายบุคคลนะครับแค่รายบุคคลย้ำอีกรอบว่ารายบุคคล ไม่เกี่ยวกับแก๊งไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะครับลายบุคคลเดี๋ยวเราประกาศทีนึงครับเดี๋ยวพี่ขอเล่นเกมก่อนตั้งแต่เกิดมาเนี่ยกูไม่เคยถอดสปอนใครมาก่อนนะตั้แต่ทำงาน i h a v ปมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มเป็นสปอนเซอร์ในเกมเนี่ยหรือสปอนเซอร์อะไรก่างน,นะไม่เคยถอดสปอนมาก่อนนี่จะเป็นครั้งแรกที่ถอดสปอน ล่าให้ฟังประมาณนี้แล้วกันอืมบริษัทพี่เสียหายครับบอกเลยเราหวังว่าทุกคนจะเข้าใจพี่เปาด้วยครับจริงเครียดยอมรับว่าเครียดโดนเยอะหลายๆอย่างกระทบงานโอซีกระทบจิตใจกระทบทุกอย่างครับหนักใจมากใช่ครับเราหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับเดี๋ยวเราประกาศไ,ไปทางกากทีนึงครับ ไปดิมาแล้วจู้น้องเสี่ยวลากไสมาแล้วจูคัทออฟมาคัทออฟคัทออฟมาเกๆขอขอเพียนยพี่มีคนดูพี่ก็ไม่เคยถอนทำตัวดีใช่ใช่ใช่อ่คัทออฟมีบาวะพี่เองทำทำทำทให้ทุกคนจัาให้จัาให้จ่ายให้จาให้จายให้จาใจยให้แรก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 แปปแปแเคแรกแรกแรกเก้าห้าหนึ่งเก้าหนึ่งครับพี่พี่เหลือกล่องซ่อมไหม่องซ่อมแล้วก็ไม่เหลือแล้วนะสวยกล่องซ่อมอรอ เลกเลกเฮ้ยมีให้ตลอดแหละก้าวหนึ่งกระสุนเหลือสิบเอ็ดจัสพี่เลขก้าวหนึ่งหมดแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้วอันนี้หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วหมดแล้วอุ้ยเอาดีพี่เออไปไปเล่นต่อไปเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ใช่รีเบิร์ดครับ เรื่องนี้ไม่ใช่รีเบิร์ตเรื่องนี้เป็นเฉพาะตัวบุคคลครับแต่ว่าเด่ที่บอกแหละเดี๋ยวรอให้มันชัดเจนทีนึงแล้วกันเดี๋ยวนี้ยังไม่ชัดเจนครับยังไม่เคลียร์ยังไม่มีการเคลียร์ครับยังไม่มีใครติดต่อมาหาพี่เลยครับกอก็จะแตกว่ะเหี้ยกอกอดน่จะแตกแล้วว่ะแล้วเอากอดานโนก่อนเอออย่าลืมยิบนะเหลือเยอะไหมอะไรอีกหลายสัตว์ไม่ใช่กอดานโนตัวเดียวหรือสองตัวผมไม่ได้จะขอดเลยพี่หรอกเหี้ยอาอให้หมดซะเหี้ยตาสุนปลีหน้าหมาสัตว์ชาต เดี๋ยวขอเล่นเกมก่อนครับเดี๋ยวว่ากันปะ่ะพ,พี่ดูดักชชส,สิเพื่อนทำอะไรกันอยู่ไอซีลรอกกับจีหาที่รวมใครมีปืนนั่งคู่ปืนโอเคเพี่มีปืนใช่ไหมมีกระสุนไหม่ะกูให้ึงไปหมดแล้วกูเหลือร้อยยี่สิบไอ้เฮี่ยหน้าทุกไปนีนมหมา้สัสพี่<ะ>เราจะมาว่ากันเองทำไมเ้าหวยก็กูเหลือร้อยห้าสิบจริงอ่ะ มึงเขาขอตัได้ไหมน้องซองขอโตัวเดี๋ยวเล่นก่อนเดี๋ยวเล่นเกมก่อนนะเล่นเกมก่อนนะโอเคบ้าวเล่นเกมก่อนเดี๋ยวรอน,น้องซองผ<อ>ิดไปแล้วฮอมเฮ้ยพี่ผมขับที่คาตีนอยู่เลยปะเราเราคาบของกันเลยเวลาเวลาเขาคาตีนเรามันมันน่าจะได้สั่นไงหมอมาเอาไอ้งอกนี้ออกไปหน่อยครับใครวะไม่รู้วะเอ้ยวะไอ,อ,อนน้ง <laughs> อกไอ้ยี่มันว่าป้าร้านกาแฟเราอะพี่ วายงอกเลยว่ะคือมันมันเหมือนกับว่าอะพี่เลิฟพี่เองก็ไม่ได้รับการติดต่อไปอะ่ะพี่มองว่ามันก็มันม่ีการรับการติดต่อมาไม่มีการอะไรที่ทําให้แบบทางทางมันเสื่อมเสียด้วยอะอะไรหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะเป็นแบบไม่มีการติดต่อ,อครับก็เลยต้องต้องจำเป็นที่ต้องบอกอย่างนี้ครับ นั่นแหละครับเราบอกก่อนนะครับรายบุคคลนะครับไม่ไม่ได้เกี่ยวกับแกง๊งไม่ได้เกี่ยวกับทุกคนในเมืองแค่รายบุคคลถ้าเขาแคร์พี่เขาคงทักมาหาพี่เล่าพี่ไม่จำเป็นต้องต่อวาเขาหรอกนี่เขาไม่ได้แคร์พี่ซะหน่อยถูกปะละ่ะเขาแน่าจจะบอกพี่เล่า เดีน้อยก็ต้องบอกพี่บ้างว่าแบบเออเกิดอะไรขึ้นทําไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแบบสู้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้แคร์พี่พี่คิดกลับกันว่าถ้าเขาไม่ได้แคร์พี่พี่จะไปแคร์ทาไมเปล่าพี่มานี้มานี้มานี้ามานีมาค้ามาครับหัวของฮะอืมแล้วก็ถ้าใครจะผิดหวังในตัวพี่อันเนี้ยพี่ไม่โกรธ เพราะว่าพี่เองก็รักน้องๆเสมอทุกคนอยู่แล้วมึงก็รู้ว่ากูนิสัยเป็นยังไงอยู่แล้วออมันให้กันได้บอกว่าเลขอะไรครับพี่เก้าสิบแปดโอเคมคาเพิ่มมันหนึ่งกดกดมันพี่กดเป็นใช่ไหมไอ้ตัวนั้นกดไงว่าลากสายช่องเหรอลากสายช่องเหรอหรืวว่าไง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเวลาเราตายอ่ะมันมันมันจะขึ้นไหให้กดพี่กดเฮดมั้งหรือกดอะไรสักอย่างใช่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 ก็แล้วแหละอย่างที่บอกแล้วว่าทุกการตัดใจนั้นแบบคิดมาดีแล้วแล้วพี่ก็พี่ก็พี่ก็ดูอยู่มานานแล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่เราจะจะไม่พูดในสิ่งที่ไม่ดีใส่กันเพราะว่ามันก็มันก็จบแล้วนะครับพี่ไม่ไม่ไม่ค่อยพูดว่าแบบพี่เจออะไรอะไรพี่จะไม่พูดเด็ดขาดเพราะว่าพี่ถือว่าเราก็ได้แค่นี้นะครับ